สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ สิบหก ตุลาคม วันนี้ต้องบอกว่ามีฟุตบอลน่าสนใจอยู่เพียบนะครับ มีบิ๊กแมตช์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็วันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของบทวิเคราะห์วิจารณ์นะ ก็จัดมาเหมือนเดิม สอง คู่ด้วยกันนะครับ อ่ะ ไปดูคู่แรกก่อนละกันนะ ไปดูบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้นะ ก็จะเป็น อ่า ลิเวอร์พูลนะครับ จะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้นะครับ ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด เลยนะครับ ปีนี้ผลงานไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่นะครับ มีอยู่ สิบ แต้มจาก แปด เกมนะครับ ตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลอยู่ สิบสี่ คะแนนนะครับ ส่วนแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ ก็ผลงานดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ยังคงเป็นทีมเดียวในปีนี้ที่ยังไม่แพ้ใครในอังกฤษนะครับผม มี ยี่สิบสาม คะแนนครับ จาก เก้า เกม ตามหลังปืนใหญ่อยู่แต้มหนึ่งนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่น่าจะสู้กันสนุกเพราะว่านี่คือ สอง ทีมที่ต้องบอกว่าเกมรุกอันตรายที่สุดในพรีเมียร์ลีกในยุคนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เกมนี้ผลการแข่งขันเนี่ยออกได้ทุกหน้านะครับ จะเป็นเจ้าบ้านก็ได้ หรือว่าทีมเยือนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดดูจากทรงบอลภาพรวมตอนนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเจอปัญหาหนักมากนะ เพราะว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยผลงานปีนี้ไม่ดีมากๆ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับ และคือตอนเนี้ยมีผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆอยู่ถึง เจ็ดถึงแปด คนนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นกองหลังด้วยนะครับ พวกเทนอาโน โจเอมาติปนะครับ แล้วก็โกนาเต้นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นงานหนักแน่นอนเพราะว่าการรับมือกับซิตี้ที่เกมรุกกำลังโหดมากๆเนี่ยถือว่าเป็นงานที่ยากนะครับ เพราะว่า ตอนเนี้ย ซิตี้ค่อนข้าง perfect เลยนะครับ กับการมีฮาแลนด์ที่ยิงประตูได้แทบทุกเกมนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดต้องเลือกเชียร์สักหนึ่งทีมผมคิดว่าภาษีของซิตี้ค่อนข้างดีกว่า โดยที่สภาพทีมพร้อมกว่านะครับ แล้วก็ผลงานจับต้องได้มากกว่า ความมั่นใจมีมากกว่า แล้วก็เกมรุกอันตรายกว่าจริงๆนะครับ ผมก็ คิดว่าวันนี้นะครับ ถึงแม้จะเล่นที่แอนฟิลด์ซึ่งเป็นนรกของทีมเยือน แต่ผมคิดว่าซิตี้ภาษีดีกว่ากับการบุกไปชนะได้นะครับ ผมให้ มองไปที่แมนซิตี้กับราคาต่อ ศูนย์จุดห้า ก็แล้วกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับ ไปดูที่ แมนยูนะครับ วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ แมนยูกับนิวคาสเซิลนี่อยู่หัวตารางนะตอนนี้นะครับ แมนยูเนี่ยอยู่ที่ห้านะครับ สิบห้า คะแนนจาก แปด เกม ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยมี สิบสี่ คะแนนอยู่อันดับหกนะครับผมก็เกมนี้ดูแล้วน่าจะสู้กัน สนุกเหมือนกันนะ เพราะว่าที่ผ่านผ่านมาเนี่ยเจอกันทีไรยิงกันเยอะตลอดนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแมนยูที่ ทำได้ดีกว่านะครับ ชนะได้มากกว่า ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่านักเตะดีกว่านะครับ ชื่อชั้นทีมดีกว่านะครับ แต่ผมคิดว่าปีนี้มันน่าจะแตกต่างออกไปเพราะว่า นิวคาสเซิลเนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนกุนซือมาเป็นเอ็ดดี้ฮาวต้องบอกว่าอ่า พัฒนาทีมขึ้นเยอะมากนะครับเกมรุกเกมรับ แท็กติกต่างๆถือว่าน่ากลัวขึ้นจริงๆต้องบอกว่าปีนี้นิวคาสเซิลมีโอกาสลุ้นไปเล่นบอลยุโรปได้เลยเหมือนกันนะครับผลงานก็ถือว่าดีด้วยนะครับคือแมนยูเนี่ยโอเคแต่ผลงานดีแต่ว่าเล่นอาจจะไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับชนะห้าจากหกเกมหลังสุดในลีกนะส่วนนิวคาสเซิลเนี่ย ไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดแล้วก็สองเกมที่ผ่านมายิงไปถึงเก้าประตูต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างดีมากๆนะครับ เกมนี้แมนยูอาจจะได้เปรียบกับการได้เล่นในบ้านนะแต่ต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยก็ยังเป็นทีมที่ เดาทางยากนะครับบทจะเล่นดีก็ดีบทจะไม่ดีก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับแถมเพิ่งจะเล่นบอลยุโรปมาด้วยก็น่าจะมีอาการล้าสะสมมาเหมือนกันนะครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ย พักมาเต็มๆเจ็ดวันนะครับผลงานดีผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย น่าจะสู้ได้นะครับถ้าเกิดดูจากเกมที่เจอกับซิตี้กับลิเวอร์พูลต้องบอกว่านิวคาสเซิลสู้ได้ดีมากๆเพราะว่าเกมนี้นะครับราคาเปิดมาแพงสำหรับแมนยูนะครับที่ หนึ่งจุดสองห้า ผมให้เลือกรองที่นิวคาสเซิลดีกว่านะครับเต็มที่ก็น่าจะแพ้เอาขออภัยราคาที่เปิดมาเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมคิดว่าเกมนี้นิวคาสเซิลสู้ได้นะครับน่าจะไม่แพ้นะครับน่าจะเก็บหนึ่งแต้มได้ไปอย่างน้อยนะครับผม อ่ะสรุปแล้วนะครับวันนี้ อ่าสองคู่นะครับให้เลือกเชียร์ที่ อ่าแมนซิตี้แล้วก็นิวคาสเซิลนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ